ยูสวัสดีครับอยู่ที่เรื่องนะวันนี้เนี่ยมันอยู่กับผมว่ามาเลใน part ที่16นะผมนะ ผมกำลังคิดว่าผมเนี่ยจะไป ไททันก่อน ไม่ไปไททันก่อนให้มันจบๆไปไททันเคลียร์ไปเลยเพราะไททันเหลือตัวสุดท้ายแล้วฮะตอนเนี้ยสำหรับเรานะใช่ป่ะสุดท้ายป่ะเอาใช่หน่อยนะใช่ไททันเหลือตัวสุดท้ายแล้ว Path of Legends เหลือตัวสุดท้ายพอดีเลยจะไปไททันก่อนเดี๋ยวผมจะอ้อมเส้นนี้น่ะขึ้นไปหาไททันนั้นเดี๋ยวเราไปที่วันนี้ดีกว่าไป อ้าวเอาเป็นโทรมาแล้วโอ้โห แม่ Jenwit นี่ฉันเองนะดูเหมือนว่าเจ้ามังกรไททันจะอยู่ข้างในของทะเลฝากนะแต่ว่าไม่เคยมีใครเจอมันมาก่อนเลย เหมือนแบบว่ามันแบบหายตัวอะไรประมาณนั้นน่ะนะแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะอยู่แถวนั้นแต่ว่าฉันรู้แน่ว่าเป็นแถวนั้นแน่นอนอ่ะเพราะนายก็ลองบอกว่าตอบ ตะโกนดังร้องไห้ว่าฉันเนี่ยไททันอะไรแบบเล่นมุกอะไรของมันวะ <laughs> ไปหาไททันกันต่อทุกคน อ๋อถึงแล้วก็ชดาอะไรวะ เราต้องตีปลานี่เหรอ หรือว่าอะไร เรื่องเท่าไหร่เนี่ย 45เลยเหรอ โอ้เรื่องมันสูงมากอ่ะไหวปะเนี่ย ผมว่าผมไม่น่ารอดหรอกผมว่าผมต้องมาตียิมก่อนว่ะ ผมว่าผมต้องมาตียิมก่อนแน่เลยผมว่าผมไม่น่าได้แล้วว่ะ เรื่องมันสูงอ่ะทุกคน โอ้ลดแท็กวีก อ้าวถ้าเราตาย What the hell พิชาพิกาจูโอเค เอ๊ะ เอ๊ะทำไมหล่นน่ะ What the hell is that What นานี้ กิจูชิไปแล้วเหรอโอ้โห อ๋อนี่เหรอไททัน อ๋อนี่เหรอไททันโอ้โห ฟอสไททันไม่ใช่มังกรนะไททันที่ไม่ใช่มังกร ลองดู เซฟไลซิ่งเป็นมังกรใช่ไหมล่ะฉันรู้น่ะ เล่นจบเร็วครับ เดี๋ยวผมตายเพราะเวลมันห่างกันมาก <coughs> ไปเลย ตอนนี้มันชื่อว่าอะไรนะผมลืม เพรับเอาไปกิน ตีกันเรา นานี้ โคตร โอเวอร์เพาตายละ โอ้ยเจ็บ โอ้โหมันไม่เข้าเลยว่ะทุกคน Water Pulse มันเป็นท่า special ดิต่อให้เราเอาสับเทที่สับเทนทารอสก็ไม่ช่วยอะไรดีฮะ ที่คอออกบ่อยครับ เทรับ สแปมไหวเปล่าวะ อาจจะไหวแหละมั้งอควาเทล หลบได้สวยสวยมาก ผมไปเอาที่หนึ่งทีแล้วกันให้มันเสียท่าท่าหนึ่ง พี่ก็ออกต่อโอ้โหเยี่ยมว่ะ แต่จริง Fake Out มันเป็นท่าไอ้นี่เหรอ มันไงมันต้องออกก่อนแล้วเหรออ้าวเฟลเฉย Body Slam โอ้โห กูนี่ฝากเป็นแคตาล็อกให้ไวเลยอะถ้าจะใช้กายภาพไปแกนะสลับเถอะ อีกสิบเปอร์เซ็นต์มาทีนึงไปจะดีขึ้นเลย <coughs> อะไรแคตาล็อก อินติพิเดต นอดี ไอบิกนี่มันโดนขู่อ่ะ ตายแล้วกู ติดชาด้วย ไม่เป็นไรผมเอามาเติมเลือด ไม่จะโอ้โหต้องให้เบอร์โมชั่นแล้ววะ ไม่จะมาเติมเลือดอยู่แล้ว Body Slam เจ็บโอ้ย อันนี้มันท่าอะไรนะท่ามันจิตเหรอ เอาให้บัตรไปทิ้งไป โอ้เอาควาเทลออกก่อนอีก แม่งไงเชทิกเตือนไม่ได้อาบิมันไอเนี่ยทุกคน ไม่มีอะไรตีมันได้เลยประเด็นอะคือเราไม่มีแฟรี่อะเรามีแฟรี่ตัวเดียวอะแล้วแบบโอ้โห ไหวไปเนี่ย ยากผมขอเช็ค stat บ้างนะ เพราะตี90เองเหรอ มันก็ไม่ได้เบานะอันนี้โอ้วันนี้แรงกว่าดีกว่า มังกรมันตาหลิกเปล่าวะขอลองดูหน่อยก็ได้สักรอบนึงไม่เสียหายกิตกันแทมา โอ้โหมันตาหลิกนี่หว่าไอ้ฝัด อู้ทำไมท่าแม่งแรงจังวะแบบแรงมากๆเลยอะ แล้วไปครึ่งนึงเนี่ย ไม่น่ายืนได้ปะเนี่ยอย่างเงี้ย เติมเมื่อจะสู้ได้เบอร์ วัดดวงแล้วกันไปเพรับ ขอยืนได้นะ มันเข้าเว้ยแต่ว่า เลือดมันเยอะอะ หลบไปสวยสวยมากสวยจริง เพรับเราตีได้10 พีดีปะเนี่ยแม่งไอ้พีพีเดี๋ยวพีพีหมดก่อนได้หรอสภาพอย่างเงี้ย จะรอดไหมเนี่ยเพรับตีกับเราแล้วมันลบพลังโจมตีไม่ได้ปะนะเอาควาเทลมันเป็นท่าโจมตีกายภาพอะดิทุกคน โอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ Hyper Potion กูก็มีน้อยเพราะได้ปีกูไม่ได้ซื้อมาเยอะเป็นเรื่องแล้วไง เติมเลือดกันนะ อะไรต่อวันที่แฟลมเอา Aqua Tail เนี่ย Aqua Tail มันแรงอ่ะ โอ้แม่งแรงแบบแรงมากเลยว่ะ ผมว่าผมยินได้เว้ยน่ายินได้อีกรอบหนึ่งเล่นเหลือแบบเหลือ1เหลือ2ประมาณนั้นมั้ง เอาไปกินโอ้แม่งเอ้ยเลือดตกลงไปอีกเยอะเลย วันที่แฟลม เบาๆนะ โอ้เหลือ6 Hyper Potion เติมมา20 Energy Root เติมก่อนก็ได้ปะ เติมมา100เพราะว่าเราไม่มีเลือดยืนละ <coughs> <coughs> ยากกว่าเราเนี่ยยากมากเลย Water Pulse ว่าท่านี้ไม่แรงเท่าไหร่ ก็แรงอยู่ <laughs> ก็แรงอยู่ เฮรับออกก่อนสวยครับ เมื่อกี้เรา speed เราสูงกว่าปะวะ เฮรับเอาไปกิน นี่เล่า สองทีน่าจะแดงพอดีปะวะน่าจะหนีปะ Water Pulse อีตาเจ็บโอ้ย โอ้ไม่มีของกูจะไม่เหลือเติมวะเนี่ย เบาๆเด้อ ไม่ได้ซื้อยาเติมเลือดอะไรพวกนี้มาด้วยสิ โอ้ยากกว่าเรานี้บอดี้แฟลมเบาๆนะ เบาๆเบาๆไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไปรับอีกรอบนึง จะหมดแล้วนะพีพีมันอะ สปีดต้องไปบอดี้เซนเตอร์ก่อนมาเนี่ย บอดี้แฟลม ไม่โดนสักรอบหนึ่งได้ปะ หลบไม่ได้สักรอบนึงบอดี้แฟลมเนี่ย โอ้แล้วเดี๋ยวอันนี้ฮิวปะ ไม่ฮิว โอ้ยากว่ะทุกคน ที่หนักเลยรอบนี้ ซื้อมาฉันซื้อมาเยอะแต่ hyper ฉันไม่ค่อยมีดิบเด่นอะ เอ้ยเบาๆบอดี้แฟลมเบาๆเบาๆ ผมว่าน่าจะหนีพอดีผมโซ่เองเลยแล้วกันมาว่าไม่คุ้มอยู่ เกือบตายแล้วกู อ้าวไปเพราะแล้วมึง โอ้ว่ายน้ำหนีด้วย อย่างชอบ ตามต่อ ไม่ตามฮะกลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนครับ ฮันแน่เจอแล้วอยู่นี่นี่เองโอ้โห โอ้ย what โอ้โหหางคุณพี่ยาวจังครับ พี่เพครับเนี่ย หางแม่งโคตรยาวเลยอยากชอบ เอ๊ะ เอ๋ชูชิไปกินเองเหรอเอาเว้นมาเดี๋ยวเอาเว้นมาจากไหนวะน่ะ เจวิตนายเจทันแล้วเหรอ อ๋อไอ้นั่นเหรอไอ้เจ้าดาวอังกอร์มันอะเดี๋ยวนะมันคืออังกอร์หรือมันคือปลาวะนั่นดิผมก็อยากรู้เหมือนกันอะ อ๋ออ้าวอีกแล้ว <laughs> กินเพื่อนตัวเองด้วยบ่นอนี่ มันไอ้เจ้านั่นมันกินเพื่อนอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหชั่วอาหารเหรอว้าว มันจะน่าตื่นเต้นไปละ เอ้า สมมติพลังเฉยมันพอปะเนี่ยเราอะสมมติพลังด้วยเหรอ เฮ้ยผมอยากรู้ท่าเขาอะเขาเป็นท่าอะไรวะมังกรอย่างเดียวปะ น้ำเหรอไม่ใช่มังกรอะ ทำไมกูถึงอ๋อกูตีไม่เข้าเลยนี่หว่า อ๋อแปลว่าถ้าเป็นร่างนี้เป็นน้ำเหรอโหตัวอะไรกินได้บ้างวะน้ำอะ พิกาจูไม่น่ารอดอะขนาดเวลร้อยกว่ายังไม่รอดเลยเลือดร้อยกว่า ไม่น่ามีตัวอะไรรอดอะเพราะฉะนั้นก็ ตีเข้าไหมอะ ยังไม่นี่กันยังไม่เทอร์ไฟอะไรกัน ฝากไว้กับมันนะเอาเว้น ผมว่าหามันก็ดีแต่ว่ายังไงฉันก็ต้องจัดการแกให้ได้ ฝากจัดการนะเอาเว้นโอ้โหไม่เข้าเลยอะ รถ attack Water Pulse เบาๆเบาๆเบาๆ กูเจ็บโว้ย Tail Whip เท่าไหร่อ่ะ เดียฟ รถตีป่ะ โหกิตาแฮมเมอร์ไม่เข้าว่ะ Fake Out ก่อนแล้วกันนะวะ Fake Out ได้พี Quick Claw ออกสวยครับ Fake Out ไม่มันไม่โดนเหรอแปลว่าไอ้พวกนั้นมันไม่โดน Fake Out โดนพวกนี้เหรอ สองรอบแล้วที่ไม่โดน Fake Out โอ้ Take Down ไม่ได้ชาติที่มันมี decoy ทำไมเออแต่ไม่แย่เราเลือดได้เยอะอยู่ แกจะยืนได้ป่ะเหรอเว้นโอ้โหเวลมัน55เลยเหรอเว้นอ่ะเราชิวให้มันได้ไหม <laughs> โอ้ยไม่ได้ด้วย ผมว่าผมต้องเปลี่ยนตัวว่ะพี่จูมาอยู่ดิ ผมนึกว่ามันเป็นมังกรเลยหยิบตัวนี้มาต่อไปผมเลยไม่เปลี่ยนตัวเว้ยไม่ใช่มังกรแล้วผมไปตีไม่ไงวะน่ะ เบาๆนะอย่าไปตีเอกลอกมานะอย่าไปตีกูนะแตกนะ โอ้โหแตก เรียบร้อยพิกาจูกูไม่ได้เล่นเลย ไม่นะจู Take Down ไม่ว่าอยากเอาโปเกมอนธาตุพืชที่มันแบบว่ามีไอ้นี่เลยวะเออ ถ้าตายเดี๋ยวเอาโปเกมอนธาตุพืชมาเล่นดีไหมเนี่ยเอาโปเกมอนธาตุพืชที่มันมีท่าแบบว่าอันเนี้ย ที่มันสามารถใช้ธาตุไฟฟ้าได้ผมรู้สึกมันจะมีอยู่นะสักตัวหนึ่งอะที่มันจะใช้ไฟฟ้าได้อะ โหตีมันไม่เข้าเลย Bulk Up แล้วกัน เพิ่มพลังก่อนเพิ่มพลังก่อนเผื่อยอด เพิ่ม attack เพิ่ม Def ได้ไหม Def สวยสวย Powder Up โอ้ย ทำไมมึงจะ Take Down วะเว้นเอาหลบไป เรา Smash แล้วกันมันคือเหล็กมันไม่เข้าอ่ะเป็นนานแล้วเหล็กมันไม่เข้าเว้ย โอ้โหไม่เข้าเลยกู Water Pulse แตก โอ้ย รอดว่ะ Take Down เอาเว้นถ้ามึงร่วงคือกูไม่มีใครตีเนี่ยนะคือมึงไม่มีท่าอื่นนอกจาก Take Down แล้วใช่ไหมที่มันสามารถตีได้อ่ะ ไอ้ท่าบนนี้ ท่าอะไรวะ อ๋อมาจากไอ้นี่เหรอ ลองดูดิ ไม่รู้ท่าอะไรอะ แรงเปล่าไม่รู้ อู้ เอาแตกกูเรียบร้อย อะเฮือ <laughs> ฝากไว้กับมานะเอาเว้นไอ้เจ้ากระลอกเวน ฝากที่เหลือด้วย Take Down ไม่ตายหรอกไม่ตายเอ้าหลบไปอีก ผมว่าไม่แย่นะเอาไอตัวเมื่อกี้มาเล่นนะโอเคอยู่นะ ท่านั้นแรงอยู่ แต่ว่าเอาแต่พูดตีก็ได้เอา double kick ตีได้หน้าบีแม่งไม่โดนทีพีดีเว้ย ไม่อยากเฟงอะ double kick แล้วกันนะ double kick เอ้ยไม่เข้าเลยอ่ะ โคตรเบาเลย เอาเดอัพเออตีกู เอ้ยยินได้ยินได้ Take Down สวยครับโดนด้วย เฮ้ยตายแล้วโอ้โหเอาเว้ยมึงแม่งโคตรเจ๋งว่ะฮีโร่ you are my hero ผมตีไม่ได้จริงเรื่องมันสูงมากอะผมไม่ไหวอะสู้ไม่ได้ เดี๋ยวเอาเป็นเบรกนะรอบเนี้ยเอาเป็นแบกฝัดเลยอะ เราทำได้แล้วขอบคุณนะเอาเว้นนายช่วยเบรกไปได้มาเลยเพราะที่ไททันนั่นน่ะก็ไปก็ทีเดียวเอาละถึงเวลาไปหาสมุนไพรลึกลับแล้ว เสียอะไรอ่ะเออ ชูชินั่นออกมาแล้วเหรอ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า นั่นไง ตัวเดียวไม่พอมึงเอาตัวที่สองไหมกูอีก โอ้ very good กูอยากชอบเลย เอ๊ะชูชินี่มันมังกรปะ อ๋อมังกรน้ำ <laughs> มังกรเหรอจ๊ะมังกรเหรอ มังกรเหรอ <laughs> อะไรนะนายเป็นมังกรอยากอ่ะเหรอ เอาความน่ารักไปกินหน่อยละกันนะแฟรี่ยังไงล่ะ ไปเลยเพรับ โอ้โหไอซี่วิน โอ้ โหแล้ว speed อีก ไปเลยเพรับ เออ ขอเน้นๆน่ะ ไม่แย่ไม่แย่แต่มันก็มันเป็นน้ำอ่ะทุกคนคือแม่งต้ามันเป็นน้ำไอ้เหี้ย Take Down หลบได้ Take Down มึงเริ่มไม่โดนนะเอาเว้น เฮ้ยตีให้มันโดนหน่อยเว้ยมันลำบากกูเดี๋ยวกูแตกก่อนไอ้ฝัดเวลกูน้อย อ๋ออย่า ขนาดกูต้องแบกขนาดกูต้องเล่นคนเดียวใช่ไหมน่ะ แล้วตีทุกคนนะมึงน่ะเอาไปกินโอ้โหไม่เข้าเลย เที่ยววิปรถอะไรอะรถดีป่ะ สวยสวยสวยอยู่เพลรับมันตีอะไรนะ ตีกายเหรอ ไม่รู้ว่าตีกายตีเว่ผมลืมอ่ะนั่นแหละเอ้ยวิเคราะห์ออกสวยครับโดนแล้วมีเป็นขั้นเข้าออกก็โอเคนะ เอาไปกินเพลรับ เอ้ยหลบเหรอโอ้ my god วิเคราะห์มันไม่มีผลเลยอะถอน รอโดนถอน Take Down สวย อู้ แต่ recoil มันแรงอ่ะ ขอให้เราตีโดนนะเพราะไอซีบิน เรียบร้อยแล้วก่อนเอาเว้น เอาลด speed อีก2ระดับปะนะ การลอก fail แล้วครับดีไม่ได้ โดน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 สวย ลาทิสแต่ว่าเลือดเราไม่เหลือผมว่าถ้าเราโดนเราอาจจะร่วงเพราะฉะนั้น กูซื้อมาแล้วแต่ว่ากูยังไม่ใช้อ่ะ super potion ครับพอเราไม่ต้องให้เปลืองหรอกเปลือง เติมยาก่อนเอาไป ดบยาสักทีหนึ่ง โอ้ถอนใส่กูเหรอ กล้าถอนใส่กูอย่างนั้นนั่นแหละ <laughs> ได้เลยได้กล้าถอนใส่กูใช่ไหมเอาไปกินซะควิกคอออกปล่อยครับไปลดไป2ระดับ speed ออกก็ถือว่าโอเคเฮลับ เอาไปกิน เรียบร้อยอุ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะน่าได้ เมื่อมันห่างกันแบบว่า10เวลอ่ะทุกคนประมาณ10เวลได้อ่ะโอ้โหแล้วเหนื่อยมากเลยว่ะเราไปเล่นเล่นเหนื่อยมากเพราะเวลไม่ห่างเยอะมาก ลาก่อนชูชิ เย้ ฮัตสึกิริจบเกมครับจบฮัตสึกิริได้แล้วโอ้กูเหนื่อยว่ะ <laughs> กูไม่เคยเล่นอะไรกูเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน พอเวลหาแล้วมันแบบไม่ไหวอ่ะดีแล้วที่ผมวันนั้นผมไม่ฝืนตีไอ้ฐานะพตาที่ข้างบนอ่ะเพราะว่าโซนประมาณมา30กว่าแล้วผมมีเวลที่10ไงดีที่ผมลงมาตกข้างล่างก่อน แต่โซนนี้มันเริ่มสูงแล้วอ่ะเวลมันเลยสูง ถ้าวันนั้นมันทำงานด้วยกันเหรอเป็นพวกแบบ combo งั้นเหรอน่าสนใจวีนี่แต่ว่า มันถ้าหัวแม่งมันไม่ได้เรื่องของเราตอนนี้นะ เพราะว่าสิ่งเราต้องการก็คือสมุนไพรกันแหละแล้วล่ะ มันไปแล้วแต่ว่าสมุนไพรก็สามารถไปเอาได้แล้วไงล่ะไปก็ได้ปะ แต่รอบนี้เอาเว้นแบกนะแบกตอนตบกับตัวใหญ่ๆนั่นน่ะแบกมากอ่ะคือถ้าไม่ได้เอาเว้นตบนี่คือผมแพ้แน่นอนอ่ะเพราะว่ามันเป็นน้ำผมนึกว่ามันยังเป็นมังกรไง แต่พอเป็นตัวเล็กอะตัวเล็กมันเป็นมังกรน้ำมันผมเลยตบมันได้พอตบควรแต่ว่าจริงๆถ้าไม่มังกรเป็นเพียวแม่งตายไปนานแล้วมั้งนะมันเป็นน้ำมันเลยต้านอ่ะจริงเหมือนกันนะ ล่าสุดท้ายสุดท้ายแล้ว <coughs> สไปซี่ว่ะเผ็ดเผ็ด เผ็ดแสบๆเลยรอบนี้ พอๆกับไอ้ข้างล่างเลยอะแสบๆชิบหายกูเลย <laughs> ไหนดูซิสมุดบอกว่านี่สมุนไพรเผ็ดๆนะ มันเนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยเมตาบอลิซึมดีขึ้นมันแปลว่าอะไรวะเมตาบอลิซึม ผมลืมคำอ่านคำนี้ผมคุ้นหัวคุ้นในหัวมาแต่ผมลืมแบบว่ามันแปลว่าอะไรวะการเผาผลาญเออใช่มันแปลว่าการเผาผลาญ มันให้เราเนี่ย boost ได้ดีขึ้นแล้วแบบว่า เหมือนแบบว่าไม่ต้านอะมีสารต้านพิษอะไรพวกนี้ด้วยเหรอ toxin อย่างเงี้ยเถอะดูไหมถึงเวลาที่เราทำแล้วล่ะ cook ทำอาหารกันดีกว่า อ๋อ ขอโทษที่ให้รอถึงเวลาละนี่คือ อะไรวะน่ะ Final Herb Super Sandwich ชื่อคุณยาวเกินเอาเว้น แล้วก็เข็มกัดนะ เพื่อมิตรภาพกับพวกเรา โอ้ แม่งเผ็ดมากเลยนะดูจากหน้าก็รู้แล้วล่ะ <coughs> ไม่ไอ ออกมา มีอะไรด้อนออกมาเลย มาอีกแล้วมาไม่พักนี่ลูกค้าประจำมันนะมึงเนี่ย <laughs> กินทุกอัน อ้าวให้ดีรอบนี้มันอันสุดท้ายแล้วให้ไปเถอะ งำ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  โอ้โคตรอร่อยเผ็ดอย่างนี้แหละกำลังดี เอ้ยปีนกำแพงกันแล้วสวยมากนี่แหละ เอาล่ะถือแล้วนะมาบอสเอามาเลย จะหายเปล่าอ่ะ มันบอสจะหายไหมอ่ะอยากรู้ ต้องสงสารมากเลยนะ เอาละคู่หูกินนี่สิ มันจะหายเปล่าอ่ะ น้ำตาผมจะเริ่มไหลแล้วเนี่ย มันจะไม่นานดีขึ้นด้วยสัญญาเลยคู่หู ทีนี้กับฉันเนี่ยได้พยายามอย่างหนักเลยนะเพื่อที่จะได้สิ่งนี้มาให้นายโดยเฉพาะ เราเนี่ยจะได้เล่นกันเหมือนแต่ก่อนแล้ว นายรู้ไหมฉันเนี่ยชอบมากๆนะสมัยก่อนเราเล่นด้วยกันน่ะ จะร้องไห้ ได้โปรดดีขึ้นเถอะโอ้น้ำตาเริ่มไหลแล้วไม่ นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการจริงแหละจริงๆนะ มาบอบ เฮ้ยเป็น cutscene แล้วอ่ะ นายทำไม่เยี่ยมแล้วเพื่อน ไม่ได้หรอ ถามจริง โอ้จะร้องไห้ แล้วสิ่งที่พยายามมาตั้งนานเพื่ออะไรอ่ะไอ้โปเกมอนตก หืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหายแล้ว เฮ้ยอากาศก็ดีขึ้นมากแล้วโอ้น้ำตาคุณไหล โอ้ เพื่อน โอ้จะร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วไม่ไหวแล้วเศร้า ความพยายามไม่เคยทำร้ายฉันรู้คู่ฉันด้วย โอ้โห น้ำตากูไหลจริง ไม่คิดว่าฝันว่าจะมีวันที่ร้องไห้กับโปเกมอน ที่เป็นเกมอ่ะคือเกมมันไม่ทำเป็นเรื่องซึ้งเหมือนแบบเหมือนในอนิเมะแกเลยไม่คิดว่าจะมีวันที่ดีขึ้นมาผมร้องไห้จริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นน้ำตาไหลแล้ว ผมนึกว่าความพยายามของเอาไม่ได้สูญเปล่าแล้วเว้ยแต่จากกับว่าเก็บไททันมา5ตัวในที่สุดมันก็ได้ผลแล้วอ่ะ ยินดีด้วยเพื่อน ฮะคาโทรมากวนเนี่ยกำลังซึ้งเลย ศาสตราจารย์ นั่นเนี่ยโทรมากวนละ วะอะ เหมือนว่าเมดอนเนี่ยจะพลังกลับมาแล้ววันนี้เนี่ยเป็นพลังที่สามารถตอนนี้สามารถปีนแล้วนะ กดปีเพื่อปีนอ๋อนี่แหละที่ต้องการ ฉันรู้เนี่ยว่าฉันสามารถเชื่อใจนายได้จริงๆ ฟังนะฉันเนี่ยก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้หรอกนะ เอาเว้นเหรอเสียงนั้นอ่ะ อ๋อไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ยเพราะว่า ไม่มีใครสามารถมาที่แบบทันได้นอกจากนายนะ ขอโทษนะเอา ได้โปรดพาจิมมี่กลับไปที่ lighthouse ที่แล้วก็ไปที่แลบนะ ฉันเนี่ยมีบางอย่างที่อยากให้นายดูเมื่อพวกนายไปถึงแล้วเอา พ่อลูกคุยกันอย่างนี้เหรอครับ คือนอกจากจะไม่ถามฝากทุกดิไม่พอคุณจะยดงานลูกอีกเหรอ คุณเป็นพ่อที่โคตรเยี่ยมเลยว่ะ <laughs> ด็อกเตอร์ ฉันหวังว่านายอาจจะรู้แล้วนะแต่ว่านั่นอะคือพ่อของฉันเองแหละ เป็นพ่อที่เยี่ยมมากไอ้สัตว์ <laughs> อยากจะสอบสักหมัดหนึ่งได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยฝนแต่งงานวิจัยและเขาไม่เคยมาหาฉันที่บ้านอีกเลยจริงๆก็ไม่เคยเลยไม่ใช่อีกเลยคือไม่เคยเลยอะ เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยวันที่ฉันไม่ได้เสียเขาในรอบปีอะนายรู้ไหม และอะไรอะเสียงสิ่งแรกที่ได้ยินคือใช้งานกูอย่างง้อนตลอดโอ้ยกูเจ็บ เฮ้อ ไม่อยากจะเชื่อเลยเว้ย แต่ว่า ก็ต้องไปอ่ะเนาะทำอะไรไม่ได้อ่ะก็ไม่โกหกหรอกนะแต่ว่าฉันกำลังแบบหัวร้อนแบบว่าเลือดขึ้นหน้าแต่ อันแน่นอนฉันจะพานายไปที่แลบนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องทำ แลบเนี่ยอยู่ที่ lighthouse เพราะว่าคราวที่เราเจอกับฉันครั้งแรกไงอ๋อ เอาล่ะไปกันเถอะตอนนี้จะเปลี่ยนใจ เอ้ยโอ้โหอีกแล้วแบบโอ้ ถ้าแบบใจไม่ชมมาควรนะเว้ยคือไม่อย่างที่ซึ้งมากอ่ะ เอาไปแล้วเว้ย พ่อ เรา แบบ ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้นะเออร้องไห้จริงเว้ยไม่ได้พูดเล่น ก็จากคลิปนี้จบไปก่อนแล้วนะชอบเลยกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดดิ่งด้วยสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยดูกันว่ากันแล้วกันไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน
I'm the bad guy. Duh.